เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะขอต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการสรุปเนื้อเรื่องนิยาย KONOSUBA เล่มที่ 12 ในครึ่งหลังกันนั่นเอง ในส่วนของครึ่งหลังนี้เนี่ยเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับทำให้เราไม่ได้ตัดรายละเอียดอะไรออกมากเท่าไหร่ก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจกันคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยไป บทที่ 4 ขอมอบความรักแด่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ เช้าวันต่อมาคาซึมะกับอาควอเนี่ยที่ว่างอยู่ก็เลยไปหาอะไรทำที่กิลด์เมื่อเข้าไปก็พบว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปจากเมื่อวันก่อนพวกนักผจญภัยที่ปกติจะนั่งเมาแอกันที่บาร์เนี่ยกลับตั้งกลุ่มทำ quest ชั่วคราวแบบกระตือรือร้นผิดปกติ พอลองถามดูเนี่ยก็พบว่าพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่หนีการเก็บภาษีไม่สำเร็จเลยทำให้เงินหายไปครึ่งหนึ่งต้องหา quest ทำเงินกลับมาบ้าง ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนทักคาซึมะเรื่องการเก็บภาษีครั้งนี้ว่าเป็นแผนการของดักเน็ตใช่ไหม พอพวกนักผจญภัยแถวนั้นได้ยินเข้าเนี่ยก็เริ่มมาบ่นใส่คาซึมะว่าทำไปเพื่ออะไร แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีข่าวลือว่าดักเนสพาเด็กผู้ชายไปสอนอะไรบางอย่างด้วย คาซึมะกับพวกนักผจญภัยในกิลด์เนี่ยก็เลยเห็นตรงกันว่าควรตามไปสืบดูสักหน่อยแล้วกัน ตัดภาพมาที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเล็กๆนอกเมืองแอ็กเซลนะฮะเป็นที่ที่คนของโบสถ์นิกายเอลิสเนี่ยจะนำอาหารมาแจกพวกเด็กๆแล้วก็พวกคนที่มีฐานะในเมืองก็จะเอาของเหลือมาบริจาค ตอนนี้คาซึมะกับอควอแล้วก็พวกนักผจญภัยเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว พอแอบฟังที่ประตูเนี่ยก็มีเสียงเด็กชายคนหนึ่งคุยกับดักเนสด้วยคำพูดที่ชวนเข้าใจผิดทำเอาคาซึมะเนี่ยคิดไปไกลว่าแม้แต่เด็กนายก็ไม่เว้นอย่างนั้นเหรอ ตอนนั้นเองอควอเนี่ยก็เดินไปเปิดประตูโดยที่ไม่สนบรรยากาศรอบๆเลยโดยที่คาซึมะก็ห้ามไว้ไม่ทัน พอเปิดไปแล้วก็เจอดักเนสกำลังยื่นหนังสือเรียนให้เด็กชายคนหนึ่งอยู่ ดักเนสเนี่ยก็ตั้งตัวไม่ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาซึมะเลยทักว่าที่นี่เหมือนโรงเรียนอควอก็เลยชิงพูดต่อไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้ยินคาซึมะพูดถึงอาณาจักรที่เขาจากมาว่ามีสถานที่ที่เรียกว่าโรงเรียนที่จะสอนความรู้ให้เด็กๆแบบฟรี ทำให้ในเมืองแอ็กเซลเนี่ยมีการทดลองสอนหนังสือให้เด็กๆที่ไม่มีเงินจ้างครูขึ้นมา ดักเนสในชุดครูก็เลยอธิบายต่อว่าชุดที่ตัวเองใส่เนี่ยก็เหมือนจะเป็นชุดครูจากอาณาจักรไหนสักแห่งหนึ่งเลยลองสวมเลียนแบบดู ตอนนั้นเองเนี่ยคาซึมะก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นฝีมือชาวญี่ปุ่นแน่นอน ก่อนดักเนสจะอธิบายต่อว่าพ่อของเธอเนี่ยรู้เรื่องระบบการศึกษาของเด็กๆมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเลยจัดให้มีการเรียนการสอนโดยเป็นนโยบายทดลองที่ทางตระกูลดักติเนตเนี่ยรับผิดชอบและจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด พอทุกคนได้ยินคำตอบนั้นเนี่ยก็หายข้องใจแล้วก็สนับสนุนนะว่าให้พยายามต่อไปเพื่อเด็กๆเมื่อคุยกันเสร็จหันกลับมาอีกทีก็พบว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยนอนฟุบนิ่งอยู่กับพื้นไปแล้วจังหวะเดียวกันกับที่บานิวเดินเข้ามาทักเด็กๆแบบทุกครั้งพอคอเห็นบานิวเดินเข้ามาเนี่ยก็ตั้งท่าที่จะเข้าไปหาเรื่องทันทีพร้อมโทษว่าที่เด็กทุกคนป่วยเนี่ยเป็นเพราะบานิว บานิวอธิบายว่าตัวเองที่เป็นที่รักของพวกเด็กๆเนี่ยไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้แน่นอน และเสริมว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยติดเชื้อโรคที่เรียกว่า เชื้อโคโรรินเป็นโรคที่พบเจอได้ยากโดยมีพาหะเป็นตัวกลางและจะเริ่มแพร่เชื้อแบบฉับพลันหลังจากที่พิจารณาดูสักพักเนี่ยบานิวก็ชี้ไปทางซิลฟีน่าที่นอนนิ่งอยู่บอกว่าเธอนั่นแหละเป็นพาหะ Imposter among us โดยการรักษาเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพาหะแค่ใช้เวทฟื้นฟูกับเวทถอนพิษก็พอแล้ว แต่คนที่เป็นพาหะเนี่ยต้องใช้ยาที่ปรุงจากวัตถุดิบพิเศษ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเล็บของเผ่าปีศาจชั้นสูง พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยอคอก็ใช้ God Blow ใส่บานิลเพื่อที่จะเอาเล็บมา แต่บานิลบอกว่าตัวเองเนี่ยมาที่โลกนี้ด้วยร่างจำแลงที่ทำจากดิน เลยแนะนำปีศาจชั้นสูงที่รู้จักแถวนี้ให้แทน บทที่ 5 เขาปีศาจกับอาหารเลี้ยงรับรอง ดักเนสกับคาซึมะเนี่ยเดินทางไปที่ปราสาทขุนนางคนหนึ่งที่เป็นปีศาจระหว่างที่เมกุมินกับอคอเนี่ยจะคอยอยู่ดูแลพวกเด็กๆที่เมืองแอ็กเซลแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ปรุง potion ระหว่างการเดินทางไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเป็นพิเศษก็จะเป็นช่วงที่ดักเนสถามเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรที่คาซึมะจากมาคาซึมะก็เลยเล่าเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นให้ฟัง หลังจากเดินทางมาหนึ่งวันเต็มๆทั้งคู่ก็ได้มาถึงเมืองเล็กๆกลางทุ่งหญ้ารกร้างห่างไกลแล้วมุ่งหน้าไปที่ปราสาทขุนนางทันที หลังจากเจรจากับทหารยามอยู่สักพักทั้งคู่ก็ได้เข้ามานั่งรอข้างในดักเนสเล่าว่าเจ้าของปราสาทหลังนี้คือเขาเซเลซิลมีฉายาว่าเขาจอมโหดพอได้ยินแบบนั้นคาซึมะก็เริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วพอเตรียมจะชิ่งหนีเนี่ยประตูห้องรับแขกก็ถูกเปิดออก ขุนนางทั้งสองทักทายกันอย่างสุภาพแล้วก็เริ่มเจรจาทันทีฝั่งเขาเซเลซิลรู้สาเหตุของการเดินทางมาหาครั้งนี้ก่อนแล้ว ระหว่างที่พูดคุยกันอยู่เนี่ยคาซึมะก็พูดแทรกขึ้นมาว่าที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของปีศาจนี้ได้ไง แล้วแถมยังใส่ชุดตุ๊กตาเพนกวินด้วยพวกขุนนางที่อาณาจักรนี้เนี่ยมีแต่พวกแปลกๆงั้นเหรอนี่อาจจะเป็นสายลับของราชาปีศาจก็ได้ ทางฝั่งนั้นเนี่ยก็ตอบมาว่าตัวเองไม่ได้เป็นสายลับอย่างแน่นอนและพวกมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเป็น partner ที่สำคัญเพราะว่าเผ่าปีศาจเนี่ยจะได้สารอาหารจากความรู้สึกอันไม่น่าพิสมัยของมนุษย์ก่อนจะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมือนท่านบานิลที่ทิ้งร่างจริงเอาไว้ในนรกแม้นี่จะเป็นแค่เศษเสี้ยวของร่างจริงแต่การถอดเล็บก็เป็นเรื่องที่เจ็บมากจึงต้องการข้อแลกเปลี่ยนที่คู่ควร คาซึมะเนี่ยก็เลยเป็นผู้เปิดการต่อรองเอง หลังจากคุยกันไปสักพักก็เริ่มเข้าข่ายข่มขู่มากขึ้นทุกปี ทางฝั่งเขาเซเลซิลตอนนี้เริ่มสนใจในตัวคาซึมะแล้ว สุดท้ายว่าสรุปว่าเงื่อนไขก็คือดักเนสต้องสู้กับ monster ที่ถูกเตรียมไว้ตัวคนเดียว ก็ขอตัดเหตุการณ์ตอนสู้ออกไปเพราะว่าไม่ได้มีอะไรสำคัญนะครับ สุดท้ายดักเนสเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จทั้งคู่ก็เลยถูกเชิญออกจากปราสาท ระหว่างที่นั่งอยู่ที่รถม้าเนี่ยคาซึมะก็ได้เห็นคริสกำลังวิ่งมาทางนี้พร้อมบอกว่าจะมาช่วยดักเนสแอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าคริสมาที่นี่ได้ยังไงแต่ว่าตอนนี้เรื่องนั้นยังไม่สำคัญนะครับ บทส่งท้ายขอเทพธิดาเอลิสคุ้มครองครูเซเดอร์ผู้นี้ ตอนนี้เนี่ยทั้ง3คนกำลังนั่งรถม้าเข้าเมืองเพื่อที่จะหาที่พักสำหรับคืนนี้เนื่องจากว่าคริสไม่เหลือเงินแล้วจึงขอไปนอนห้องเดียวกับคาซึมะแต่สุดท้ายพอวางแผนกันใหม่เนี่ยเลยสรุปได้ว่าบุกเข้าไปในปราสาทเย็นวันนั้นเลยดีกว่า ดักเนสเนี่ยก็สงสัยว่าตอนวางแผนกับคริสเนี่ยทำไมคาซึมะดูสนิทกันมากเลย แต่อยากรู้ว่าไปสนิทกันได้อย่างไรฝั่งคริสก็เลยแก้เกมกลับโดยถามว่าความสัมพันธ์ของดักเนสกับคาซึมะเนี่ยไปถึงไหนแล้วคาซึมะก็ชิงตอบว่าดักเนสเนี่ยมาสารภาพกับตัวเองแต่ว่าปฏิเสธไปเพราะว่าช่วงนี้กำลังจิ้นกับเมกุมินอยู่ พอคริสได้ยินเนี่ยก็ตื่นเต้นออกหน้าออกตาจนคาซึมะเริ่มสงสัยว่าทำไมเทพธิดาถึงสนใจเรื่องพวกนี้มากขนาดนี้ ตัดภาพมาที่ช่วงค่ำทั้ง3คนมาหลบที่กำแพงด้านหนึ่งของปราสาทเตรียมที่จะแอบปีนเข้าไป เนื่องจากดักเนสเนี่ยไม่มีความรู้แล้วก็ skill แบบอาชีพโจรจึงต้องให้คาซึมะกับคริสคอยดูแลจนสามารถเข้าไปข้างในได้สำเร็จ ระหว่างทางข้างในเนี่ยก็บังเอิญไปเจอออร์คตัวผู้2ตัวที่เป็นยามเฝ้าอยู่ เนื่องจากคริสเนี่ยรู้ว่าออร์คตัวผู้เนี่ยจะกลัวผู้หญิงก็เลยทำให้มั่นใจว่าใส่เดี่ยวกับพวกมันได้สำเร็จอย่างแน่นอน พอพูดเสร็จเนี่ยคริสก็หยิบเชือกสำหรับใช้ skill bind ออกมาแต่พอโผล่ออกไปเนี่ยก็ถูกจับตัวได้ในทันทีก่อนที่จะโดนลุมฉีกอุปกรณ์ป้องกันทั้งหมดรวมถึงเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้นด้วยคาซึมะกับดักเนสเนี่ยเห็นท่าว่าไม่ดีละเลยรีบเข้าไปช่วยสภาพคริสตอนนี้ก็คือนั่งร้องไห้แผะอยู่ที่พื้นโดยที่เหลือแค่ชุดชั้นใน กับพวกออร์คที่โดน bind มัดนอนกองอยู่ข้างๆ คาซึมะก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมออร์คกลัวดักเนสแต่ว่าไม่กลัวคริสที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน หลังจากนั้นพอเดินตามทางมาเรื่อยๆเนี่ยก็พบกับประตูห้องนอนของเขาเซเลซิลคริสเริ่มสังเกตว่าที่นี่ดูเหมือนห้องของหัวหน้าหน่วยราชาปีศาจมากกว่าห้องขุนนางทั่วไป ตรงนี้เนี่ยต้องขอเสริมว่าที่คาซึมะไม่ได้บอกคริสว่าท่านเขาเป็นปีศาจเพราะว่านิกายเอลิสเนี่ยเมื่อเจอปีศาจก็จะพุ่งเข้าไปใส่เดี่ยวทันทีและแน่นอนว่านี่เป็นถึงหัวหน้านิกายเลยกลัวว่าจะจัดการปีศาจให้ตายไปก่อนที่จะได้วัสดุปรุงยามาและคริสเนี่ยก็มาร่วมแผนนี้โดยที่ยังไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงว่าเข้ามาในปราสาทเพราะอะไร หลังจากที่เดินมาถึงหน้าห้องประตูแล้วเนี่ยคาซึมะก็ย้ำกับคริสอีกทีว่าเรามาเพื่อเอาวัตถุดิบปรุงยาเมื่อได้ของแล้วให้เพ่นหนีทันที หลังจากที่ brief งานเสร็จทุกคนก็พุ่งเข้าชาร์จไปในห้องตรงนั้นเนี่ยมีปีศาจใส่ชุดตุ๊กตายืนรออยู่เหมือนรู้ทันคริสเนี่ยก็ใจอ่อนเพราะว่าความน่ารักของมันในทันทีคาซึมะพูดย้ำว่าเราต้องการเล็บเพื่อปรุงยารักษาโรคโคโลรินพอคริสได้ยินเนี่ยก็ยืนนิ่งไปพร้อมทำหน้าจริงจังเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะรู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคืออะไรแล้วก็หยิบมีดพุ่งเข้าไปแทงอีกฝั่งจนมิดด้ามในทันทีโดยที่ทั้งสองคนนั้นยังห้ามไว้ไม่ทัน ฝั่งปีศาจเนี่ยก็ร้องออกมาอย่างเจ็บปวดพอดึงมีดออกเนี่ยตรงรอยนั้นก็มีควันดำๆแผ่ออกมาแทนที่จะเป็นเลือดคาซึมะนึกถึงคำพูดหนึ่งของอคอว่าคริสเนี่ยเกลียด undead มากกว่าตัวเองซะอีกเขาก็เลยเข้าไปล็อกตัวก่อนที่จะพูดเตือนสติอีกครั้งหนึ่ง ตัวมีดที่คริสใช้เนี่ยเป็นมีดที่มีคำภาวนาศักดิ์สิทธิ์แฝงอยู่เมื่อโจมตีโดนปีศาจเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ปวดแสบปวดร้อน เป็นมีดสำหรับฆ่าปีศาจโดยเฉพาะ ตอนนี้ปีศาจนั้นเนี่ยก็กำลังดึงซิป ชุดของตัวเองเพื่อที่จะเอาตัวจริงออกมาดักเนสที่เห็นเนี่ยก็เลยรีบเอาตัวเองไปจับไว้ไม่ให้ตัวข้างในออกมาได้คาซึมะเห็นว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยใช้ skill bind มัดดักเนสติดกับตุ๊กตาเพื่อล็อกเอาไว้ ตอนนี้ก็มีระยางออกมาจากรอยฟันที่ชุดปล่อยของเหลวใส่ดักเนสเกิดเสียงไหม้พร้อมควันลอยออกมาคริสเห็นอย่างนั้นก็เลยเอามีดฟันแขนตุ๊กตาแล้วรีบหาเล็บระหว่างที่คาซึมะช่วยดักเนสที่กำลังร้องอย่างเจ็บปวด พอหาเล็บเจอแล้วเนี่ยดักเนสก็บอกว่าให้คริสเอา ของที่ได้ไปไว้ในรถม้าก่อนคริสก็เลยวิ่งออกไป ทางฝั่งคาซึมะเนี่ยก็เอาน้ำมนต์ที่ได้จากอควอมาสาดใส่ปีศาจในชุดจนร้องอย่างเจ็บปวด ตัดภาพมาที่เมืองแอ็กเซลทั้ง3คนรีบเอาเล็บที่ได้มาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทันที ตอนนี้ดักเนสหลับอยู่ที่หลังรถเพราะว่าสลบไปจากการต่อสู้ คริสพูดฝากคาซึมะให้ดูแลดักเนสก่อนที่จะจากไป ตอนนั้นเนี่ยตอนสู้กันคาซึมะสาดน้ำมนต์อควอใส่ตุ๊กตาแบบไม่ยั้งดักเนสที่ทนความเจ็บปวดไม่ไหวก็เลยหมดสติไประหว่างที่คาซึมะกำลังดึงดักเนสออกมาท่านเอลิสเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาจัดการปีศาจชุดตุ๊กตาซะเละเทะแบบตายไปหลายชีวิตจนพอใจ แล้วก็แปลงร่างกลับมาเป็นคริสอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าปีศาจตัวนี้เนี่ยยังโชคดีที่ตัวจริงยังไม่สลายไป คาซึมะก็อธิบายว่าท่านเอลิสเนี่ยตอนโมโหน่ากลัวมาก พอกลับมาถึงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าคาซึมะก็ได้เอาเล็บปีศาจให้เบกุมินปรุง potion รักษาซิลฟีน่าได้สำเร็จ หลังจากที่เรื่องราวจบลงทุกคนก็เลยได้มาปิกนิกกันที่ริมทะเลสาบอย่างสนุกสนานเฮฮา จบเล่มที่ 12 ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง KONOSUBA ในเล่มที่ 12 นี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาจนจบนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเล่มที่ 12 เนี่ยถึงได้ทำช้าแล้วก็ลากมานานขนาดนี้ก็ผมก็ต้องตอบเลยว่าในบรรดานิยายทั้งหมด 17 เล่มนี้เนี่ยเล่มที่ 12 กับเล่มที่ 13 เป็น 2 เล่มที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆน่าเบื่อนะฮะสำหรับผมนะก็เลยทำช้าในส่วนนี้ผมก็ยอมรับแล้วก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เราไปว่าต่อกันที่เล่มต่อไปเล่มที่ 13 ดีกว่า ในเล่มที่ 13 เนี่ยชื่อตอนว่าสารท้าดวลถึงลิช โดยมีเนื้อเรื่องย่อๆประมาณว่าวิชได้เอาเรื่องที่ตัวเองหนีจากสตอกเกอร์เนี่ยมาปรึกษากับบานิลและคาซึมะ โดยสตอกเกอร์อ้างว่ารู้ทุกเรื่องของวิชแล้วก็ยังส่งจดหมายมาว่าอยากพบเพื่อที่จะพูดคุยกัน จนบานิลเนี่ยยอมเสนอตัวเข้าไปแก้ปัญหาให้ แต่สุดท้ายวิชได้ตัดสินใจไปพบอีกฝ่ายในชุดใหม่แปลกตา หรือว่าวิชจะตกหลุมรักสตอกเกอร์คนนั้นแล้ว พบกับเรื่องราวความเข้าใจผิดยกใหญ่ได้ในเรื่องที่ 13 ต่อไปนั่นเองนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย